สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครกิโยตินนะครับ ก็มีพูดถึงไปแล้วในคลิปที่แล้ว Neon Blue Ocean นะครับ มาดูกัน เล็กๆน้อยๆแล้วกันตัวละครนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะ ตัวละครนี้นะครับก็เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ เป็น Attacker ธาตุสายฟ้าปืนที่ใช้นะครับเป็น เอ็ม จี นะครับ ปืนกล ความจุ สามร้อย นัดนะครับ reload สองจุดห้า วินาทีทำ damage ได้ ห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำ damage แกน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรฐานนะครับ เป็นตัวละครสังกัด Elysian นะครับ ซึ่ง Elysian Burst สาม เนี่ยมีตัวละคร ที่จำกัดมากๆ มีน้อยมากๆ และตัวละครนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวเลือกที่มีให้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ skill ก่อนแล้วกัน skill หนึ่ง นะ <coughs> ครับ skill หนึ่งจะส่งผลกับตนเองเปิดใช้งานเมื่อโจมตีปกติเข้าเป้า สามสิบ ครั้ง ซึ่งตรงนี้ buff จากเดิมเป็นร้อยครั้งนะครับ ลดลงเหลือ สามสิบ โดยที่ buff ที่ได้นะครับ จะเป็นเพิ่มอัตราการติด cri ที่เลเวลสิบจะเพิ่มขึ้น เก้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลา สิบ วินาที ซึ่ง ผมเคยพูดไปในหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าอัตราการติด cri ของเกมนี้มันระยำหมามากๆนะครับ เพราะงั้น buff ในส่วน buff ตัวเนี้ยก็ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่มาดูอีกอันหนึ่งก็คือลดเลือดตัวเองนะครับ ลง สองจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้เดี๋ยวจะมันจะมีผลกับอีก skill หนึ่งนะครับ ในส่วนของการลดเลือด โดยที่มันเป็นดาบสองคมแน่นอนนะครับ อย่างแรกก็คือเราก็ต้องระวัง ในเรื่องเลือดของตัวละครกิโยตินด้วย ถ้าเกิดลดไปมากๆก็อาจจะตายเองได้นะครับ แต่เดี๋ยวทดไว้ก่อนนะครับ เรื่องลดเลือด มาดูกันที่ skill สองนะครับ ตรงจะมีสองเอฟเฟกต์นะ ส่งผลกับตนเองนะครับ เปิดใช้งานเมื่อโจมตีเข้าเป้าครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ อ่ะ อันนี้ดีหน่อย อันนี้จะเพิ่ม damage critical ขึ้นนะครับ ขึ้นสูงสุด สิบสี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับ อันนี้ก็มี buff เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะ ต่อมานะครับ เอฟเฟกต์ที่สอง ส่งผลกับตนเองเมื่อ เอช พี ลดลงต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับ สูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่สูญเสียไปนะครับ ก็คือนับจาก เจ็ดสิบ ลงมานะครับ ถ้าเหลือ หกสิบเก้า ก็จะได้ buff ระดับหนึ่งถ้าลดลงมาเหลือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ buff อีกระดับหนึ่งก็คือเลือดตัวเองยิ่งน้อยยิ่งโจมตีแรงนั่นแหละนะครับอธิบายง่ายๆอย่างนี้ มันก็เลยสอดคล้องกับ skill หนึ่งที่ลดเลือดตัวเอง เพราะงั้นตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่ถ้า heal มากเกินไปนะครับ damage จะหายแต่ถ้า เราไม่ heal เลยก็มีโอกาสที่ตัวละครจะตายทำให้ตัวละครนี้ก็อาจจะ มีความยากในการจัดการในการใช้งานนิดนึงนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเป็นตัวละคร ไม่กี่ตัวนะครับที่สังกัด Elysion แล้วเป็นเบอร์สาม ก็ยังอาจจะเป็นตัวละครที่จำเป็นต้องทำขึ้นมาเพื่อไต่หอ Elysion อยู่ดีนะครับ มาดูกันที่ burst skill นะครับ burst skill เป็น burst ระดับสาม cooldown สี่สิบวินาทีนะ โดยที่มีสองเอฟเฟกต์นะครับจะส่งผลกับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับทำ damage ใส่ศัตรูนั้นนะครับสูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะส่งผลอีก damage เพิ่มขึ้นอีกอ่าเพิ่มเติมนะอีก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage สุดท้ายของพลังโจมตีสุดท้ายนะครับ ถ้า ตัวละครผมเข้าใจว่าเป็นตัวละครนะถ้า เอช พี ตัวละคร เหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็น damage คูณสองไปเลยใส่เป้าหมายเป้าหมายเดียว ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นเล็งเป้าใส่บอสในด่านนะครับ ตัวละครนี้ก็น่าจะเป็นเหมาะกับการตะลุยด่านทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่ raid boss นะ เพราะ raid boss ถ้าดึงเวลานานๆเนี่ยตัวละครอาจจะตายได้ส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับถ้าเป็นด่านธรรมดาทั่วไปที่มีลูกน้องมีบอสหนึ่งตัวที่ต้องจัดการ ด่านนั้นอาจจะเหมาะกว่า แล้วก็มันมันใช้เวลาไม่นานแต่จบเกมได้เร็วซึ่งซึ่งถ้าเกิดจบเกมได้ได้ช้าก็คือน่าจะแตกยกทีมอยู่แล้วนะครับเป็นปกติ แต่ถ้าจบเกมได้เร็วมันก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาฮิวมากนะ ผมก็เลยคิดว่าตัวละครนี้ก็น่าจะเหมาะกับด่านประเภทนี้นะ ก็ skill ค่อนข้างตรงไปตรงมาเพราะงั้นผมคงไม่พาไป ดูนะครับ ว่า skill ใช้งานยังไง อ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ